อันมีที่เฮ็ดหยังน้อค่ะ
เขียนอักขระครับ
อ๋อ
วันนี้เงียบบรรยากาศเงียบดี
อืมเนาะ
เขียนอักขระ
ป๊าด
แบบนี้เป็นแต่มีสมาธิอยู่เนาะเป็นอักข
ค่ะ
แม่นแม่
แบบบรรยากาศนี่เงียบๆบ่มีไผ
ค่ะมื้อนี้เงียบอีหลี
ครับ
รบกวน
อิหยังบุ ภาษาบาลีบ่ภาษา อักขระ
ภาษาขอมกอไก่ถึงฮอนกฮูก
ภาษาขอม
กอไก่ถึงฮอนกฮูก
ฮะกอไก่ถึงฮอนกฮูกบ่นี่
นี่บอกกอไก่บ่นี่
แม่นกอไก่ขอไข่
โอ้กอ
โอ
นี่ภาษา
คอควาย
้ ภาษาขอม
ภาษาบาลีภาษาขอม
ภาษาขอม
ภาษาขอมกอไก่ถึงฮอนกฮูกเนาะค่ะคงจะเคยเห็นอยู่นี่
โอ้เป็นสิบ่บัดนี้เราจับคู่อัน
คือไล่
อันนี้ได้คือภาษาไทยเราอยู่บ่
แม่นแม่กะกอไก่ขอไข่คอควาย
เอาผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งเอาเด้อค่ะ ภาษา
ลูกก็บ่เคยเห็นลูกบ่เคยเห็น
ขอมว่าซั่นค่ะ
ก็กำลังเขียน
อิหยังนี่เห็นรางวัลที่หนึ่ง
อักขระ
ใช่
นั่น
นะคะ
ใช่ล่ะ
ขันทับเทียนทับอยู่นี่แหม
ภาษาขอมนะคะ
นี่แหม
อ๋อนั่นเด้รางวัล
แม่นบ่
เห็นบ่ขันเทียนทับอยู่หั่น
แหม หกโตเลยรางวัลที่หนึ่ง
มันก็คือว่าเห็นแปดแปดห้าว่าซั่น
บ่คือสวยแท้บาดนี้
โอ้
แม่นแล้วเด้อหั่น
เลขตรงเลย
ป๊าด
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อืม
ห้าหกเก้าแปดแปดห้าเอาจั่งใดเราจั่งไปเหลียวเห็นบัด
นั่นเด้
โอ๊ยทำไมเลขไปตรงกับอาจารย์ไข่นี่นะคะแปดแปดห้า
นั่นล่ะเลขเลขเลขตรงกันเลยงวดนี้
เออได้ฮอดหกโตมื้อนี้
อืมเจ้าหาจับหานั่นไว้เด้อไปหม้องใดก็พ้อแต่แบบนี้แหม
เนาะ
นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ รหัสรวยค่ะ แต่ว่าเป็นของงวดเก่านะคะ
อันนั้นเพิ่นเฮ็ดอิหยังเขาเอิ้นว่ายันต์อิหยังคะ
วัดนี้กันดาร
กอไก่ถึงฮอนกฮูกว่า
แม่ชี ฮะ
แม่นครับกอไก่ถึงฮอนกฮูก
บ่ตัวกำลังวาดอยู่นั่นแหมค่ะ
งู
ยัน
ตัวกลางกับตัวริมทางนี้เขาเอิ้นอิหยัง
ครับ อันนี้บ่แม่
บ่
ยันน่ะค่ะ
ยันครับ หัวใจปู่กับอ่า หัวใจอิติปิโส
อ๋อ หัวใจอิติปิโส
เวลาเราเจิมรถอ่าเป็นสิริมงคลน่ะแม่
เอามาแม่บัดนี้มาตั้งแม่
นั่งสวัสดีนะ
เพิ่นปิดแล้วเครื่อง
อันนั้นปู่เหรอคะ?
บอกเพิ่นสิบนาทีแม่นบ่
ตัวหนังสือขอมนี่มัน
งูเล็กครับ
งูเล็กอ๋อ
สิงามอยู่เนาะ
สิบนาทีค่ะ
แต่ปั่นไฟจักหน่อยก็ฉันเพลแล้ว
เพิ่นจะไปสันเพลแล้ว
คือตัวหนังสือลาวบ่ คนมีโชค
มามัน
งามกว่าตัวหนังสือลาวอีกบ่
อืม
ตัวหนังสือนี่
มาแม่เอาเสร็จ
จักเด้อบาด
ตัวหนังสือลาวก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะ
ลาวเรา อั่น ลาว เวียงจันทน์นี่ติแม่
มื้อนี้แม่ชีว่าได้ฮอดหกโต
แม่น
ลาว ลาวกับขอมแตกต่างกันเดะแม่
ก็จั่งว่ามันออกคล้ายคล้ายกันลักษณะ
อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบคัมภีร์โบราณ อักขระขอมไทย
อืม
เดี๋ยว
เห็นซ่องอันนั้นค่ะ
แม่ชี
นี่บ่ โอ้
แม่นเบิดบ่
นั่นน่ะนั่นแดงๆนั่น
ใจ
นั่นล่ะ
<chuckles>
นั่นล่ะ
มันบ่เป็นหยังหรอก
เออล้มซื่อ
บ่เป็นหยังเนาะ
เอาแอบไว้
คน
อ๋อ โฆษณาไง
อืม
ๆอืม
มันติดโฆษณา
โอ้เนาะ
เออ
จ้ะ <chuckles>
เอา เอาบาดนี่
ค่ะ
ครับ
ได้ไปได้ที่ยัง
โอ้ยคือแดดจัง
แดดบ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะ
สวยกว่านี้แฮ่งสิแดดแรงกว่านี้
หุบกล้องให้มานิดนึงจะได้โฟกัสที่แม่ชีนะคะ
อือฮึ
โอเค
อืมสวัสดีครับแม่ชีครับผม
สวัสดีค่ะแม่ช
สวัสดีคร
คัรับ
บ
คีรับ
มื้อนี้คือส่งเป็นเงียบๆคือเหลียวมาคือว่ามีไผ
<laughs> พ่อกับแม่เพิ่นกลับบ้านครับ
ไป ปู่อินดำกับแม่ไลไปบ้านบ่
แม่นครับ
ไปไสเกาะศรีบุญเรือง
กลับบ้าน ไปที่บุญเรื่อง
อืมสิเพิ่นสิมาเมื่อใดบัดนี้
ตั้งแต่วันที่เก้า มื้อนี้วันที่สิบแปดแม่นบ่ล่ะพ่อ มื้อนี้ โอ้ บ่แม่นมื้อนี้ยี่สิบเอ็ดบัดใด
ยี่สิบเอ็ดแหล้วเนาะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดก็
ได้อาทิตย์กว่าบ่
ประอาทิตย์สองอาทิตย์ละมั้งแม่
อืม
สิบเอ็ดสิบสองโมง
อืมอาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
อืม แต่ว่าสิอยู่นี่ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
อีกจักสองสามปีพู้นเนาะแม่ชีว่า
โอ้ย อย่าว่าสองสามปีเถาะ
หลายกว่านั้น
บ่พรร
นะ
พรรษาหนึ่ง
พรรษาหนึ่งเนาะ
บ่
ครับ
โอ้เออเว้าเป็นพรรษาพรรษาหนึ่งเอ้าพรรษาหนึ่งก็สิโดนเติบอยู่ที่พรรษาหนึ่งก็ได้
ก็ปีหน้าพู้นแหล้วพ่อสิ
ปีหน้าเอ้าก็อนุโมทนานำโอ้ยจะแม่นดีแต่ว่าเพิ่นอยู่ได้ดีเดะเราอยู่ในความเงียบเราก็ได้อ่าได้เฮ็ดถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนำแต่ว่าบัดนี้ก่อนสิสร้างบุญสร้างกุศลนี่แม่ชีฝันแล้วไปตั้งแต่ต่องวดมานี่
ถามว่าฝันไป มีนก็ฝันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพู้นแหล้ว
เอ้าฝันตั้งแต่ต่องวดเลยตัวนี่
แม่นครับ ฝันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
บ่ทันเปิดเผยที่ไหนบ่นี่รึจั่งใด
ก็มีช่อง อ่า พี่มนต์ ช่องพศหลายช่องเพิ่น้มาถ่ายอยู่
อืม โอ อืม
ครับ
เอาแล้วแล้วฝันจั่งใดล่ะแม่ชีครับผม
ก็ตอนนั้นก็ฝันก็ถามเพิ่นนั่นล่ะว่าเป็นหยังคือบ่ให้ออกตัวที่ปู่เขียน เพิ่นว่าถ้า
อืม
ถ้าให้ออกตัวนั้นแล้วท่านจะไปอยู่ไหน
อืม
เพิ่นก็บอกว่าความหมายก็คือแม่พ่อเป็นห่วงลูกจั่งซี้นะ
ครับผม
ย้านบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน ย้านบ่มีสมาธิ
อืม
ย้านจิตบ่สงบ
ครับ
เพิ่นก็เลยให้มาออกป้ายทะเบียน อ่า มอไซค์มินคัน อ่า ป้ายใหม่เพราะว่าป้ายทะเบียนมินน่ะ
ครับผม
มันแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
คัน เพราะว่ามินก็ส่งเข้าทางกลุ่มอยู่ ก็แล้วแต่บุญวาสนาเพิ่นสิเห็น คันแม่นเราเขียนหลายตัวก็ว่าคือ
อืม
ตรงของห้อง
หลายตัวแท้จั่งซี้นะเราก็ให้เป็นแนวทางซื่อซื่อ
ครับผม
คันเพิ่นมักก็ซื้อ คันเพิ่นบ่มักก็ผ่าน
ครับ
ผู้เพิ่นมีทุนน้อย เพิ่นก็อยากมีโชคมีชัยนำเราเนาะ
ครับผม
ครับ บัดนี้ก็เลยฝันว่าองค์ตาอือลือกับองค์ยายแก้วกัลยา มาหาทั้งในนิมิต
อืม
ทั้งมาเป็นตนให้เห็นน่ะนะ เพิ่นก็เลยบอกว่า องค์ยายบอกว่า อ่า ข้าจะให้กำไลแขนท่าน เจ้าชายคงเก็บไว้ดีๆ ก็คือแบบเพิ่นซุบเป็นกำไลพญานาคแหม ซุบใส่แขน
อืม
เพิ่นเลยบอกว่ามนุษย์ อ่า บุคคลธรรมดาจะไม่สามารถมองเห็น ต้องเป็นคนที่มีญาณ มีเซนส์ มีบุญบารมีถึงจะเห็นกำไลในข้อมือมิ้นนั่นนะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็ซุบใส่ให้
อืม
เพราะว่าเพิ่นว่าให้เจ้าแคล้วคลาดภยันอันตรายทั้งปวง
อืม
สิ่งบ่ดีอย่ามากำกาย สิ่งบ่ดีที่ผู้ใดคิดบ่ดีคิดบ่ร้ายก็ให้เขาแพ้ภัยเจ้าของไปเอง
อื
เพราะเราคิดแต่คุณงามความดี
ม
คิด อ่า ผลบุญผลกุศล เพิ่นก็สูบใส่ ใส่กำไลสูบใส่ข้อมือกับ
อืม
มือมันก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิตีเป็นตัวใดเนาะพ่อ
อืม
กำไลสูบใส่บัดนี้มือมันก็มี จักเพิ่นสิตีเป็นหนึ่งหรือเป็นห้ากำไลมันก็เป็น เป็นศูนย์แหม
อืม กำไรเป็นศูนย์
แม่นก็แล้วแต่เพิ่นสิตีเพราะว่าเพิ่นสูบใส่มือให้
อืม ในส่วนตัวแม่ชีเองแล้วนี่ ตีกำไรเป็นศูนย์ คิดว่า
คิด คิดว่า
เออเนาะ คิดว่ากับอ่า
แต่ว่าพญานาคมา มา มาสององค์
ครับผม ก็
พญานาคมาสอง แต่ว่าสำหรับมิ้นพญานาคก็เป็น เป็นเจ็ด เป็นเก้า หรือเป็นหก มันก็ตีได้หลายความหมาย
ครับผม
คันเราตีไปเพิ่นก็สิว่ามันหลายตัวเลข ก็ให้
อืม
ให้แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี เพิ่นไปตีเอา แต่ว่าอย่าลีอย่าลัด ให้ฟัง อ่า คำเว้าแล้วก็ไปตีคล้ายๆเป็นจิ๊กซอว์แปล แปรรูปเป็นปริศนา
ครับ
ก็คือจั่งเพิ่นมาฝัน คือจั่งมิ้นฝันตอนนั้นนั่นล่ะ
ครับผม
ฝันว่า อ่า องค์ตานี่เอารถกระบะสี่ประตูมาให้แต่มิ้นยังบอกว่ามิ้นบ่ทันได้รับเอาอยู่
ครับ
เพิ่นก็ถิ้มไว้ให้
อืม
เราบ่รู้ว่าสิเป็นสี่หยังเนาะพ่อ
ครับ
บัดนี้ อ่า พอตื่นเช้ามาปุ๊บ เพิ่น อ่า ที่แรกมิ้นโทรไปบอกขนส่ง โทรไปบอกพี่นั่นล่ะ
ครับ
ว่าป้ายทะเบียนมิ้นคิดว่ามันต้องติดเลขเก้า ทั้งทั้งที่มิ้นบ่เคยเห็นป้ายทะเบียนใหม่ของมอไซค์
ครับ ครับ
อืม
พอมิ้นฝัน เพิ่น เพิ่นก็ถ่ายส่งมา มิ้นบอกว่าถ่ายส่งมาแหน่ มิ้นสิถ่ายส่งเข้าในกลุ่มให้ อ่า แม่แม่เอฟ
อืม
ซี เพิ่นเห็น
ครับ
เพิ่นก็เลยถามว่า เอ้า น้องมิ้นคือรู้ว่ามีเลขเก้า บ่รู้มิ้นเดาเอา
อืม
อาจสิมีเลขเก้า
อืม
เพราะว่ามันหน้าปู่เพิ่นจะให้เลขติด เป็นเลขมงคล เป็นเลขเก้า เพิ่นก็เลยถ่าย
ครับ
บัดนี้พอ อ่า พอฝันที่ว่าได้สี่ประตูปุ๊บ ความฝันได้สี่ประตูปุ๊บแม่นบ่พ่อ บัดนี้ป้ายทะเบียนเพิ่นก็แกะถ่ายรูปส่งมาให้
อืม
ครับ
แต่มิ้นบ่ได้ถือ
อืม
มันถือบ่ได้ คันมิ้นถือปุ๊บ อ่า เพิ่นก็สิว่า อ่า บวชแล้วเป็นหยังคือบ่ตัดกิเลสทางโลก เป็นหยังคือบ่ยังให้หวย
อืม
คือมิ้นบ่ได้ให้หวย คือเราตีเป็นปริศนาเป็นความฝันแล้วเอามาต่อจิ๊กซอว์
ครับ ครับผม
แม่นครับ
เอามาปะติดปะต่อกัน
แม่นพ่อ ก็คือจั่งเราสิเสี่ยงโชคนี่ล่ะ
อื ม ครับ
มันบ่ได้มาแบบง่ายๆ คือเราต้องผ่านวิบากกรรมผ่านเคราะห์กรรมแต่ละอย่างแต่ละอันนี้ แม่นบุญเราคันสิได้โชค ย่างก้าวซ้ายก้าวขวาเราก็ได้รับ
อืม อันนี้แม่นอีหลีเดะ
มันบ่เกี่ยวกันกับว่า อ่า ต้องนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาสูง ถึงบุญญาธิการสูง มันไม่เกี่ยวกัน ต้องดูว่าอดีตชาติบุญบารมีเราเคยเฮ็ดบุญหยังมาแหน่ เคยสร้างกรรม สร้างหยังกันมา มันจะติดพัวพันกรรมอดีตถึงปัจจุบัน
อืม
ครับ แม่นเรานอนซื่อซื่อเราก็ได้เงินพ่อ
คันมีวาสนา คันมีบุญเนาะ
แม่นครับ มันอยู่ที่บุญแต่ละคนเฮ็ดมาบ่ส่ำกัน
อืม ครับ
ถามว่า อ่า อ่า บางคนเพิ่นก็ว่าเนาะ เพิ่นก็บ่ได้รู้
อืม
ว่าบวชแล้วเป็นหยังคือบ่ อั่น คือบ่ถือศีลภาวนา
อืม
คนเรามันแยกแยะได้ ถือศีลก็คือถือศีล คำเว้าอ่า
อืม
สัมภาษณ์ก็คือคำเว้าสัมภาษณ์
ครับ
คนเราบ่แม่นว่าเราสิให้เราปิดกาย ปิดวาจา ปิดหู เราบ่ได้ปฏิบัติกรรมฐานหรือเข้ากรรม ถ้าเข้ากรรมก็คือปิดกาย ปิดวาจา ปิดหู ปิดจมูก จมูกนี่คือเป็นลมหายใจ
ครับ อืม
ก็คือบ่ต้องพบผู้คนก็คือนั่นแหละคือปิดกายปิดวาจาแต่ในช่วงนี้เราปิดกายปิดวาจาไม่ได้
อืม
ก็คือผู้ใดถามเราก็ตอบ
ครับ
ผู้ใด อ่า ถ่ายเพื่อเพิ่นอยากเห็นเนาะ พ่อบุญเนาะ
ครับ
เพื่อเพิ่นอยากเห็นเรา
ครับ
คำว่าวาจาเราก็พูดไปในทางธรรม พูดใน อ่า ข้อคิดดี ปฏิบัติดี ประพฤติดี
อืม
เพิ่นก็สอนหมด แต่ว่าอยู่ที่คนเพิ่นสิฟังเราแบบใด
อืม ครับ
หรือว่าเพิ่นสิว่าเราแบบใด ก็ให้เพิ่น อ่า เรียนรู้ด้วย ด้วยตัวของเพิ่นเองเนาะ ไม่มีใครสอนเราได้นอกจากตัวเราเอง
อืม
แม่นครับพ่อ
อัน อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง แม่นอยู่ดอก แม่ชีพูดได้ถูกต้องมาก
เพราะว่ามินเป็นแม่ชี มินบ่แม่นพระ
ๆ ครับผม
เพราะว่าแม่ชีก็เหมือนบุคคลธรรมดาทั่วไป แค่รักษาศีลห้าศีลแปด
อืม
คำว่าเราปฏิบัติ
อืม
เราก็ปฏิบัติให้ปู่เมื่อเวลามา เราก็กวาดตาดกวาดลาน
ครับ
ก็เพิ่นก็บ่ได้มาตลอด ก็คือเราคันเพิ่นบ่ได้มาปุ๊บก็อยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่กับน้อง น้องก็เฝ้า เราก็นั่งเขียนอักขระ ฟังเพลงบทสวดปู่ไป พอได้สงบนิ่ง สงบใจ ไม่มีอะไรแน่นอน
อืม
คนเราวนเวียนว่ายตายเกิด คันสังขารคนเรามันบ่เที่ยงเนาะพ่อ
ครับ ครับผม
เราสร้างบุญบารมี สร้าง อ่า กุศลไว้บ่ดีกว่าบ่ ถ้าเราสร้างบุญบารมีไว้เถิดชาตินี้จะเกิดผล
ครับ
คำโบราณเพิ่นว่า
อืม อืม
มันก็อยู่ที่ผลบุญผลกรรมของแต่ละคน เพิ่นเคย อ่า สร้างคุณงามความดีบ่ เพิ่นเคยสร้างกรรมหยังแหน่ คำว่าสร้างกรรมกับสร้างคุณงามความดีมันเฮ็ดยากเดะพ่อ ความดีเรานี่
ยาก อืม ครับ
เราทำวัดมาร้อยวัด แต่เราทำบาปแค่ครั้งหนึ่ง ลบ ลบเกิดเป็นศูนย์กลับมาศูนย์คือเก่า
อืม
แม่นผู้ใดว่ากวาดลานนี่กวาดเอาบุญมันบ่ได้บุญง่ายง่ายเดะ เรากวาดเราต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ จิตใจเมตตา จิตใจเป็นบุญกุศล บ่แม่นว่ามามากวาด กวาด อ่า กวาดลานวัดจั่งซี้ เดี๋ยวเพิ่นให้โชคให้ลาภ มันบ่แม่น มันก็รวมผลบุญเก่าเราด้วย บุญบารมีเก่าเราด้วย
อืม
แต่บางคนเพิ่นบวชมากี่พรรษาบ่ว่าสิเป็นชีเป็นพระ ท่านก็ยังไม่พ้นวิบากกรรม
ครับ
วิบากกรรมคนเราใน ในโลกมนุษย์กับเมืองบาดาลหรือเมืองนรกมันจะแตกต่างกัน เมือง อ่า เมืองนรกกับ อ่า ยมโลกสิแตกต่างกันหนึ่งล้าน หนึ่งล้านปีเท่ากับหนึ่งเมืองมนุษย์
อืม
คนเราเวียนว่ายตายเกิดสมมุติว่าคนอ่าตายจั่งซี้เนาะพ่อคนตาย
อืม
หนึ่งวันยังบ่รู้สึกว่าเจ้าของตาย
อืม
สองมื้อก็บ่รู้สึกรู้สึกว่าเจ้าของไปเที่ยวเมืองนั้นเมืองนี้เห็นนิมิตต่างต่าง แต่บางคนธรรมดาสิบ่เห็นเห็นเอิ้นก็คือญาณญาณออกไปแล้ว
อืม อืม
พอญาณมื้อสามก็บ่รู้เมื่อมื้อที่สี่อ่าบริวารยมบาลยมทูตเพิ่นสิมารับร่างนั้นก็จะเป็นอ่าสังขารไร้
อืม อืม
อันไร้วิญญาณ
อืม
สังขารก็สิไปจงจำอยู่ในขุมนรก
อืม
ขุมนรกเพิ่นก็สิไล่เนาะไล่ว่าท่านเคยทำคุณงามความดีหรือเปล่าตั้งแต่ท่านเกิดยังเยาว์วัยยังเป็นเด็กผู้บริสุทธิ์กรรมนั่นกรรมนั่นกรรมนั่นมันก็สิวนเพิ่นก็สิไล่ขุมนรกนี่ขุมหนึ่งขุมสองขุมสามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ่จั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็สิไล่มาพอไล่มาปุ๊บเราทุกคนถ้าหมดหมดหมดทุกสิ่งทุกอย่างเวียนว่ายตายเกิดในขุมนรกนั่นแหละเขาสิให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์อีกอีกครั้งบ่หรือว่าเราเคยสร้างกรรมกับอ่าสรรพสัตว์ทั้งหลายก็สิเกิดไปเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายจนกว่าจะวนเวียนว่ายตายเกิดกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งเพราะเป็นหยังบางคนว่าทุกคนเป็นหยังคือจำอดีตชาติเจ้าของบ่ได้ทุกคนเป็นหยังคือจำจำได้เป็นบางคนส่วนน้อย
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่าน้ำอมฤตเขาเรียกว่าเป็นเป็นน้ำที่ลืมระลึกชาติไม่ว่าจะหลายร้อยชาติก็คือเพิ่นสิให้ดื่มถ้าถ้าไม่ดื่มก็คือท่านไปเกิดบ่ได้มันก็สิตกหลุมบางคนก็เกาะง่อยเกาะง่อยอ่าคนที่เดินเดินย่างไปคนที่สิว่าไปเตรียมพร้อมสิลงมาเกิดแล้วไปพ่อบอกง่ายๆก็ย่างคันคนใดที่ว่าดื่มดื่มครึ่งหนึ่งก็สิเกาะง่อยหมู่ไปก็สิลอยไปหนีไปเกิดได้น่ะลงมาเกิดได้แต่ว่ายังไม่ได้ชำระล้างกรรม
อืม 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 อืม
เขาเอิ้นบางคนก็คือจั่งอ่าผู้ขานี่เนาะถามว่าดื่มบ่ก็กินแต่กินไม่เยอะเพราะว่าเราหนีมาเกิดเราเป็นนาคที่เราบวชในปกปักรักษาพระพุทธศาสนาบ่ได้แต่ว่าเราบวชได้แต่บวชเป็นพราหมณ์บวชเป็นชีบวชเป็นนาคที่คอยอ่าบำรุงรักษาทางพระพุทธศาสนาครับก็เลยอยู่จั่งซี้ก็สงบอยู่ดอกพ่อถึงสิมีอ่าผู้ขาเป็นแม่ชีอยู่อยู่ผู้เดียวก็มีอ่าช่อง
อืม อืม
YouTube พอพอมาสัมภาษณ์ให้แม่แม่เพิ่นเห็น
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ให้เลขดอกก็ให้เพิ่นไปตีเอาเอาในความฝันของมินเนาะว่าเพิ่นสิตีเป็นเลขใดคันเราตีมือมันก็เป็นห้าอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะพ่อ
อืม อืม ครับ
กำไลพญานาคอ่ามันเป็นวงกลม
ครับ
แล้วบัดนี้สวมใส่แขนแขนหนึ่ง
ครับ
ก็ให้เพิ่นตีเอานั่นนะ
อื
คันมินตีมันก็สิหลายโตบัดนี้พอมินฝันมินลืมเว้าบัดนี้พอมินฝันว่าอ่าองค์ยายกัลยาแก้วกัลยานี่เอากำไลมาให้มินปุ๊บแม่นบ่
ม ครับ
มื้อนั้นมินไปรับแม่ไปรับแม่อยู่ศรีบุญเรืองกลับมาบัดนี้มานอนฝันนอนฝันแล้วขับรถปิกอัพรถปิกอัพคันสีขาวนั่นล่ะ
อืม อืม
ขับรถปิกอัพสีขาวแล้วไปตำมอไซค์ ไปตำมอไซค์บ่รู้ว่าเขาอั่นนำมา
อืม อืม
บ่รู้ว่าเขานำมาเขาก็ยิงยิงสิยิงมินเลยเดะยิงสิผ่านกระจกบัดนี้มันบ่แตก
อืม อืม
ยิงบ่แตกบัดนี้มันเลยยิงใส่อ่าล้อรถต่ำแต่ว่าก็รถนี่สิบ่พลิกบ่คว่ำอิหยังเดะพ่อ
อืม
ตรงไปมันขี่แบบปกติเลยเพราะมันยิงอั่นเราบ่แตกบ่เข้าแล้วในความฝันนี่แหละมันก็ยิงใส่ล้อรถข้างหน้าต่ำเลยยิงใส่ล้อรถข้างหน้าเลย
ครับ อืม
บัดนี้ล้อรถมันมีสี่ล้อมันยิงล้อหนึ่ง
อืม
บัดนี้ป้ายทะเบียนเลขรถน่ะอ่าก็บ่รู้ว่ามันสิออกป้ายทะเบียนเก่าเนาะรถกระบะอ่าห้าสามศูนย์สามอันนี้ป้ายทะเบียนเก่าของรถกระบะอันที่ว่ามินไปเปลี่ยนใหม่น่ะป้ายที่ใส่ปัจจุบันนี่ก็คือเก้าหนึ่งศูนย์สามเก้าหนึ่งศูนย์สามเพราะว่าป้ายทะเบียนเก่าก่อนที่มินสิเปลี่ยนอันเนี้ย
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นห้าสามศูนย์สามแล้วป้ายที่มินใส่ปัจจุบันป้ายทะเบียนใหม่น่ะเก้าหนึ่งศูนย์สาม
อืม มาตรงกันก็คือศูนย์สาม
เพราะว่าถึงยิงถึงยิงล้อหนึ่งข้างหน้าแล้วล้อมันเหลืออยู่สามล้อ
ครับ อืม
แม่น
ล้อรถก็สิตีเป็นศูนย์โลดแหล้วเนาะ
แม่นก็แล้วแต่เพิ่นสิตีพ่อ
เหลืออยู่สามล้อก็สามศูนย์สาม ตรงกับป้ายทะเบียนพอดี
แม่นตรงทั้งป้ายเก่าถ้าเป็น
โอ้ย หยังคือเหลียวมาเบิ่งทางคนมีโชคจั่งซั้น
ถ้าเป็นหนึ่งศูนย์สาม
อืม อือฮึ
มันก็ตรงทั้งกะป้ายเก่าพร้อมแหมเลขศูนย์สามแหม
สามศูนย์สาม คนมีโชคเริ่มคิดหนักแล้ว
ป้ายเก่านี่เปลี่ยนออกแต่โดนไป
มินเปลี่ยนออกช่วงที่ว่ามันเข้าอ่าหนึ่งศูนย์หกอันนี้ที่ว่าตอนนั้นมินได้ป้ายมาใหม่นั่นเด้
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันพลิกที่ว่าปู่เพิ่นให้อายุร่างหนึ่งร้อยเก้าปีน่ะ
ครับ
แล้วมินก็ไปรับอ่าป้ายมันมามาออกอีกอันนี้
อ๋อแสดงว่า
คล้ายๆแบบซ้ำซ้อนไหมพ่อ
ฝัน เอ่อ ป้ายทะเบียนนี่เปลี่ยนออกไปก่อนหน้านั้นแล้ว ก่อนหน้าที่จะฝัน ช่วงที่ฝันนี่ก็เป็นป้ายทะเบียนใหม่แล้ว
แม่น แม่นครับ
ส่วนป้ายทะเบียนใหม่คือ เก้าหนึ่ง
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
แม่น
นะครับ
อืม
ถูกยิงข้างหน้า
ถูกยิงข้างหน้า
ข้างหน้าเป็น เก้าหนึ่ง ข้างหลังเป็น ศูนย์สาม เนาะ
แม่นครับถูกยิงข้างหน้า
อืม
ป้ายใหม่เนาะเพราะว่าป้ายเก่านี่เปลี่ยนออกไปแต่โดนแล้วเอาเดี๋ยวเอาสิ
แม่นป้ายป้ายปัจจุบัน ครับมันคล้ายๆแบบอ่าคล้ายๆเหมือนต่อจิ๊กซอว์เหมือนงวดที่แล้วอะ
ครับ
เหมือนงวดที่แล้วมันบ่แม่ปู่เพิ่นให้อายุร่างเก้าปีพอมันออกไปแล้วอ่าหนึ่งศูนย์หกแล้วมันเพิ่นมินมาฝันอีกแล้วมันมาออกตัวเก่าตัวเก่าก็คือแบบพลิกล็อกก็คือนั่นล่ะที่ว่ามินได้ป้ายทะเบียนใหม่มาที่มันมาออกอ่าหนึ่งศูนย์หกรอบที่สองก็คือมินได้ตัวนั้นล่ะมามันตรงกันพอดีบัดนี้ก็มาฝันมันคล้ายๆแบบมันซับซ้อนแบบคล้ายๆมันสิให้แบบมาตัวเดิมแต่แต่จะสลับตัวเลขจั่งซี้แหม
อืม อืม
คือความคิดมินเดะเพราะว่ามินรู้สึกแบบนั้นแหม
อา
อืม
ว่าถูกยิงปังเพราะว่ามันสิยิงยิงมินแล้วแต่ว่ายิงบ่แตกยิงบ่เข้ามันเลยตัดปังเลยล้อหน้า
อืม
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 เราอะบ่รู้แบบไปตำรถมอไซค์เขา
อืม
ในความฝันแต่ว่าก็ฝันยาวอยู่ที่ว่าปู่เพิ่นให้เห็นน่ะให้เห็นแค่แบบส่ำนี้
อืม
ก็คือจั่งเพิ่นนั่นเอารถปิกอัพมามีสี่ประตูแต่ว่าบ่ทันได้รับเอาอยู่
อืม
เราก็บ่รู้ว่ามันสิออกหกสี่หกหยังเนาะพ่อเนาะรู้แต่ว่าสี่ประตู
ครับผม ครับ
แม่นแม่นั่นล่ะก็เลยบ่ได้เอะใจอิหยังนะมินบัดนี้ก็เลขมันสิเข้าบัดนี้มินน่ะตั้งกองบวชอยู่บ้านวันที่เจ็ดแม่นบ่
อืม
แล้วมาตั้งอั่น เขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะพ่อ
เขานาค
เขานาควันที่แปดแล้วบวชวันที่เก้า
อืม
มันก็ตรงได้แม่สามตัว
เจ็ดแปดเก้าติ
แม่นถ้าถ้าเพิ่นน่ะ ถ้าเพิ่นนั่นคิดพ้อเนาะแม่เนาะ
ครับผม
คนบ่ได้คิดข้อนั้น
บ่ว่าแต่คนล่ะแม่แม่ชีก็บ่ได้คิด
อืม
ก็นั่นล่ะหมายถึง
อืม
ครับเลขน้องเบสก็ศูนย์แปดเก้านั่นเด้
อืม
เลขน้องเบสน่ะ
เอาเพิ่นตีกลองแล้วสิได้แม่ชีก็สิได้ฉันเพลเอ่อพระคุณเจ้าเพิ่นก็สิได้ฉันเพลฉันหยังตัวบัดนี้เฮาก็
ครับ
รบกวนแม่ชีส่ำนี้ตัวบัดเนาะ
ใช่เหมือนใต้เก่าอืม
ครับ
ครับผมเอาขอบคุณแม่ชีหลายๆครับผม
สาธุให้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ